ลำดับถัดไปก็คือ นักเรียนชั้นมัธยมปีที่2ฮิโนโมริโอโตวะเชิญค่ะ การแข่งขันเปียโนระดับปาเต้
เพลงที่เล่นคือ องค์ประกอบของโชแปง อีทูดี้ บทประพันธ์ รังสี ออฟ 0.1014 ในซีชาร์ปไมเนอร์
เล่นละทำไมน้องสั่นนะ มันจบแล้วล่ะสำหรับเธอน่ะ ตัวเธอน่ะไม่ใช่ศัตรูของพวกเราด้วยซ้ำอ่ะ การแสดงของหล่อนน่ะแย่มาก มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนที่ฉันเข้าร่วมการแข่งขันของมัธยมต้นถึงมัธยมปลาย ฉันก็ชนะการแข่งขันทั้งหมดนี้ตลอดนะ ตัวเธอตอนนี้น่ะ มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยเปียโนแค่นั้นเอง หล่อนจะทำยังไงต่อจากนี้กันนะ ทำไมน้องร้องไห้อ่ะ คุณฮิโนโมริเป็นไรอ่ะ เป็นอะไรมากหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นมีบางอย่างผิดปกติ งั้นเดี๋ยวผมมานะ เดี๋ยวก่อนคว้ามือไว้ ฉันโอเค มันจะดีขึ้นอีกไม่ช้าไม่เป็นไร สมาร์ทโฟนของฉันเปิดหน่อย เอ๊ะทำไมอ่ะเร็วๆเข้า ได้ เพลงนี้ ฮะอ๋อควรจะเปิดให้แหลไปเลยดีไหมอ่ะ คุณฮิโนโมรินี่มัน ไอชิปเข้ามาซบเลย ได้โปรด ช่วยอยู่แบบนี้สักพักหนึ่งขอร้องละณห้าง อ้าวนั่นมันคุณฮิโนโมรินี่นา อะเดะ โอ้นั่นคุณเมเยอร์นี่นาเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆเลยนะคะเนี่ย โอโตวะซังน่ะสภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างล่ะคะ อะไรนะ ก็ บทเรียนวันนี้ถูกยกเลิกนะคะแต่ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกค่ะ งั้นก็ดีแล้วค่ะกรุณาดูแลเธอด้วยค่ะ โอเคค่ะยิ้ม โดดซ้อมบทเรียนแบบนี้ ลูกกำลังทำอะไรอยู่โอโตวะ แม่บอกแม่ไม่ปลื้ม หันมอง คุณฮิโนโมริผมดีใจมากนะที่คุณดูเหมือนว่าจะสงบลงแล้วน่ะ เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ถึงอย่างนั้นก็ตามนั่นคืออะไรกันนะ ไม่เป็นไรแล้วพวกเรากลับบ้านกันเถอะนะ อ่ะอ้าวโทรศัพท์ก็เอาไปด้วยฮะ ถ้าอย่างนั้นก็ส่งแถวๆนี้แหละเพราะฉันอยู่แถวๆนี้น่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปส่งคุณนะ โอเค ไม่หรอกมันก็เริ่มมืดแล้วน่ะ ผมกังวลนิดนึง คือคุณฮิโนโมริ ทำไมมือถือของคุณถึงมีแต่การค้นหาเพลงของผมล่ะ เพลย์ลิสต์รายชื่อเพลงของคุโรสุเกะ ว่ะมีแต่ของคุโรสุเกะเต็มไปหมดเลย อ่ะคือว่า อ่ะวิดีโอที่ฉันโพสต์เมื่อวานมีความคิดเห็นนี่นะ ไหนดูสิโอ้ย้อนกลับมาสมัยที่ฮิโนโมริไม่ดัง นักร้องไอซ์ สมาชิก 1,500 คน เนื่องจากเป็นเดือนมิถุนายนฉันจึงตัดสินใจร้องเพลงเกี่ยวกับสายฝน ความคิดเห็น ของพระเอกเสียงร้องเป็นเอกลักษณ์เทพธิดาชัดๆเชสไปชมเขาว่าเสียงเทพธิดาด้วย เขาดูเหมือนสุนัขเลยแฮะ ขอบคุณคุโรสุเกะสำหรับความคิดเห็นแรกของคุณ ฉันมีความสุขมาก ตัวฉันพบกับคุโรสุเกะเมื่อปีที่แล้ว เมื่อฉันเพิ่งเริ่มต้นอาชีพนักร้อง คุโรสุเกะจำนวนสมาชิก 8 คน ฉันกำลังจะทำเพลงต้นฉบับของฉัน ฉันเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปีที่ 1เฮ้เขาเป็นคนทำเพลงเหรอเนี่ย แถมเรายังอายุเท่ากันด้วย เป็นเพลงที่ค่อนข้างดีนะ ไหนไปลองคอมเมนต์สิ อ่ะนี่มันน่าอายมากถ้าเป็นบัญชีของไอซ์เนี่ย ดังนั้นฉันควรจะใช้บัญชีอื่นเข้าไป คลิก R2 ฟังครั้งเดียวก็หลงรักเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฉันก็ได้แสดงความคิดเห็นทุกครั้งที่เขาปล่อยเพลงใหม่ออกมา คลิก มันเป็นเพลงที่พิเศษมากมันทำให้ฉันรู้สึกมีความสุข ทำไมถึงมีคอมเมนต์เชิงลบเยอะขนาดนี้เนี่ย เอาล่ะฉันต้องพิมพ์เร็วๆเพื่อที่จะสร้างความประทับใจที่ดีให้กับเขา กว่าจะรู้ตัวตัวฉันก็ได้ฟังเพลงของคุโรสุเกะคุงทุกวันไปแล้ว เริ่มติดแล้วสินะ เพลงใหม่ก็จะเยี่ยมเช่นเคยฉันฟังแทบทุกวันเลยล่ะก่อนนอนด้วย ใจเย็นๆนี่คือเพลงแห่งการผลักดันและให้กำลังใจ แต่ฉันก็ไม่เคยคาดคิดเลยว่า เพลงนี้มันอ๋อที่เปิดในงานโรงเรียนใช่ไหม และแล้วตัวมารผจญก็ได้มาแวว มาแม่ นั่นแม่แต่ละครับสวัสดีครับคุณแม่ ฮะนั่นมันแม่ของฮิโนโมริซังใช่ไหมสวย แย่แล้ว แล้วที่นี่อะนี่มันบ้านของคุณฮิโนโมริเนี่ย จะบอกนะว่าเดินไปคุยไปจน โอ้ โอโตวะนี่ลูกออกไปไหนมานะฮะ อะเราต้องแนะนำตัวกับแม่แฟนฉันแล้ว สวัสดีครับคุณแม่ ผมคุโรเสะจากชั้นเรียนเดียวกันกับเธอครับ หืม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าคุณจะลากลูกของฉันเนี่ย ไปไหนมาไหนเป็นเวลานานขนาดนี้ ไม่นะแม่คือหนู หยุดทำอะไรไร้สาระได้แล้ว ปัดเข้าไป นั่นเป็นวินบอกตุผิดอะไรเนี่ย ฮะอะไรเนี่ย ทำไมลูกถึงไม่พยายามให้มากขึ้น ลูกจะต้องรีบแก้ไขอาการนั้นให้เร็วที่สุด บทเรียนเปียโนนั้นไม่มีความหมาย หนูไม่สามารถมองคีย์บอร์ดได้อย่างถูกต้องด้วยซ้ำ ลูกก็แค่คิดถึงเปียโนตลอด 24 ชั่วโมงก็พอแล้ว อะฮะ ลูกน่ะไม่มีเวลาสำหรับเรื่องไร้สาระหรอกนะ อันนี้ฝากถือหน่อยนะ เอ๊ะ แม่ของคุณโอโตวะครับ คุณเคยเห็นการแสดงบนเวทีของงานเทศกาลโรงเรียนหรือเปล่าครับ อะไรนะ คุณโรเซคุง ทันทีที่คุณโอโตวะร้องเพลงผู้คนก็เริ่มยิ้มแย้ม ผมเห็นด้วยตาของตัวเองว่าเสียงร้องนั้นโดนใจผู้คนมากมายยังไง สิ่งที่คุณโอโตวะกำลังทำอยู่น่ะ มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะครับ มันก็เพียงแค่งานเทศกาลวัฒนธรรมโรงเรียนไม่ใช่ไง การให้ความบันเทิงแก่ผู้ชมภายในงานเพียงกลุ่มเล็กๆไม่กี่ร้อยคนจะมีประโยชน์อะไรแล้ว นั่นหมายความว่า มันจะไม่เป็นไรตราบใดที่มันไม่ลดลงใช่ไหมครับ นี่เธอน่ะ โอโตวะน่ะจะกลายเป็นนักเปียโนที่เข้าถึงผู้คนทั่วโลกนะ อย่างเธอน่ะคงไม่อาจจินตนาการได้หรอกใช่ไหม100,000 คน หากผมมีสมาชิกติดตามจำนวนมากคุณจะอนุมัติไหมครับ เย็ดโต้พระเอกของจริงว่ะ เดิมพันเยยอ่ะ เธออยากจะพูดอะไรกันแน่ ผมหวังว่าเพลงของเราจะสามารถเข้าถึงผู้คนมากมายครับ การพิสูจน์เรื่องนี้ผมจะพิสูจน์ให้ดูครับ ฮะ ฉันเข้าใจแล้ว ถ้ามีสัก100,000 คนฉันจะยอมรับก็ได้ แต่ยังไงก็ตามนะต้องภายในเดือนนี้เท่านั้น ถ้าทำไม่ได้เธอก็อย่าล่อลวงโอโตวะอีกเข้าใจไหม ภายในเดือนนี้เท่านั้นเหรอคะบ้าเหรอ ขอบคุณครับที่เข้าใจ ไปกันเถอะโอโตวะเข้าบ้านกัน นี่คุโรเสะคุง พระเอกของเรานี่กำกืนฝืนทนแล้วอยากบอกมากเลย ยุ่งเลยครับแม่อะไรอย่างงี้ไม่ใช่ละ ยังไงซะเขาก็ทำไม่ได้หรอก ลูกสาวมาเดิมพันก็ดิบดี ถ้าทำได้นี่จะยอมรับเป็นลูกสะใภ้เลยนะเนี่ย แม่ไม่ได้พูดนะ ตัดมาที่บ้านของพระเอก คุโรเซโอโตะ จำนวนจะมาติ๊กจุนคน มุ่งมั่นเพื่อสาวเอ้ยไม่ใช่ มุ่งมั่นเพื่อพวกเราสองคน เปิดการแสดง VTuber มาดู แสงที่ลงมาชั่วโมงที่สองแสง มันดูไม่คุ้นเลยแฮะ ก็แง่ละแม่เพลงเขาออกมานานแล้วแม่ไม่ได้ฟังอ่ะแม่ไม่สนใจดนตรีอ่ะไม่สนใจแต่เปียโนอ่ะ ตัดมาที่ห้องนางเอกของเรานั่งจมปุกอยู่ตรงนี้ เศร้าเลย แม่กีดกันความรักอ่ะเออไม่ใช่ แม่กีดกันเรื่องเพลงสำหรับเราสองคนเนี่ย คุโรเสะคุง โอโทมะ ลูกหยุดคบกับไอ้หนุ่มหน้าด้านคนนั้นได้แล้วแบบนี้ไม่ดีนะ แล้วก็เรื่องเพลงบ้าๆนั่น แม่น่ะพอได้แล้ว หนูน่ะอดทนมานานแค่ไหนแล้วรู้ไหม ใช่แล้วล่ะลูกลูกน่ะต้องขยันให้หนักขึ้นเหมือนกับเมื่อก่อนไงล่ะ ลูกน่ะต้องตัดทุกอย่างทิ้งให้หมดยกเว้นเปียโนเท่านั้น ฮะที่พูดไปนี่ไม่ได้เข้าหูเลยใช่ไหมเนี่ย ชิบไม่ยอมหรอกนะกดหาเพื่อนผู้ชายคนเดียว ติ้ง คุณฤาษีคุงทำไมนายถึงพูดแบบนั้นน่ะ สุดท้ายแล้วแม่ของฉันก็รู้เรื่องเพลงนี้จนได้ แย่ที่สุดเลย บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย บ้าเอ้ยบ้าจริงบ้า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะช่วยอะไรคุโรเสะคุงไม่ได้เลยสักนิดเนี่ย ฉันนี่มันแย่ที่สุดเลย น้องร้องไห้แล้ว ติง หืม คุโรเสะตอบกลับมาว่าเพราะมันน่าหงุดหงิดน่ะ ผมได้เนื้อเพลงแล้ว ผมจะส่งต้นฉบับไปให้คุณก่อนดังนั้นลองฟังดู การร้องเพลงเสร็จสิ้นโดยการใช้ซอฟต์แวร์สังเคราะห์เสียงพูดแทนนะ
ปาฏิหาริย์แห่งเอสชา
เอสก้าเหรอเออนี่มันปลาไอ้มังฟิชใช่ไหมเนี่ย ติ้งเปิดเพลงฟัง ใต้ท้องทะเลลึกถ้าคุณอยู่ที่นี่คุณจะปลอดภัยอย่างแน่นอน ใครๆก็พูดอย่างนั้น เหตุใดจึงหายใจลำบากนัก ด้วยมือที่สั่นเทาฉันคว้าแสงเล็กๆเพลงก็น่าฟังเหมือนกันนะเนี่ย กำลังออกเดินทาง ไม่ว่าตอนนี้จะเล็กแค่ไหน ฉันฝันถึงวันที่จะส่องแสงราวกับเวทมนต์ และสักวันหนึ่งจะเรียกสิ่งนั้นว่าปาฏิหาริย์ อะไรนะเพลงนี้ สิ่งที่คุณโอโตวะกำลังทำอยู่น่ะ มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะครับ พวกเราจะพิสูจน์ว่าเพลงของพวกเราน่ะเข้าถึงผู้คนมากมายได้ เฮ้ยน้องไปหยิบกรรไกรมาทำไมอ่ะ เฮ้ยน้องอย่าบอกว่าจะตัดผมอ่ะ วันนี้ฉันจะยุติมันทั้งหมด ด้วยการตัดผม น้องตัดผมทำไมเนี่ยไม่นะ ตัดมาตอนเช้าที่โรงเรียน ฉันทำไปแล้ว โย่เพื่อนจะไปตอนเช้าเพื่อน มาขอลอกหนังสือหน่อยดิเพื่อน นายให้ฉันยืมหนังสือเรียนอังกฤษของนายหน่อยได้ไหม โอ้เทสึเหลืออีกกี่สัปดาห์ในเดือนนี้เหรอ อ๋ออีก2 สัปดาห์นะเพื่อน ใช่อีกแค่2 สัปดาห์100,000 คนภายใน2 สัปดาห์ นั่นมันจะเป็นไปได้สำหรับฉันเหรอเนี่ย เอานี่หนังสือโอ้ขอบใจ ว้าวตัวผู้หญิงคนนั้นสิสวยจังเลยอ่ะใครอ่ะ ฮะอะ โอ้มางี้เลยว่ะ เยโต้ ก็สวย เชอะ วู้นั่นมันน่ารักกันไปแล้วอ่ะใช่ไหม เฮ้ยเด็กคนนั้นมัน นักร้องปริศนาในงานโรงเรียนเทศกาลของเรานี่นาเป็นสาวสวยอ่ะ ฮะสาวสวยใคร อีนั่นที่มันแย่งแสงตูใช่ไหม ฮะ เธอคนนั้นมัน ฮะคุณฮิโนโมริตัดผมงั้นเหรอ และเธอก็ถอดแว่นด้วยอ่ะ ทำไมเธอถึงไม่ปิดบังใบหน้าที่แท้จริงของเธอไว้ล่ะ เดินมาหาพระเอกของเรา คุโรเสะคุง เพลงนี้น่ะคือเพลงอะไรงั้นเหรอ เป็นเพลงที่ไร้สาระดีนี่ ซีนนี้ร้องไห้แต่ผมไม่ด้วยสงสารเลยอ่ะ หลังเลิกเรียนวันนี้น่ะ ฉันขอไปที่บ้านของคุโรเสะคุงได้ไหม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ฮะพระเอกนี่อึ้งเลยพระเอกเรานี่สติหลุดไปแล้วมั้งเนี่ยอึ้งและช็อก ไร้กันนะสาวสวยคนนี้ ไม่ได้ใครอ่ะ